สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสาระศิลป์ EP นี้เราจะมาพูดถึงอาจารย์สมศักดิ์ เชาว์ธาดาพงศ์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ เราจะรวบรวมเทคนิค เรื่องราวผลงานต่างๆ มาให้ผู้ชมได้รับชมและรับฟัง เชิญชมได้เลยค่ะ สีและพื้นที่ว่าง อาจารย์สมศักดิ์ เชาว์ธาดาพงศ์ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ พุทธศักราช 2560 ในรูปแบบงาน Abstract Art หรืองานแนวนามธรรม อาจารย์ได้เริ่มสนใจศิลปะและมีความชอบในงานภาพเขียนจีน และตัวอักษรจีน ซึ่งเกิดจากการตัดสินใจอย่างเฉียบพลัน ด้วยการตวัดปลายพู่กันในขณะนั้น ที่อาจารย์เรียนศิลปะ จึงได้ผสมผสานความคิดเข้ากับเทคนิคการเขียนภาพของตะวันตก ซึ่งมีงาน Abstract อยู่แล้ว จนกลายเป็นแรงจูงใจให้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในแนว Abstract งานภาพเขียน Abstract สีน้ำของอาจารย์ มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะที่สามารถทำให้คนดูหลงใหลไปกับเส้น สี ผ่านพู่กันที่เล่าเรื่องราวความรู้สึกของอาจารย์ในผลงานชิ้นนั้นๆ ได้อย่างชัดเจน พื้นที่ว่างที่อาจารย์เติมเต็มลงด้วยสี ภาพที่พาเราหลงไปกับความรู้สึกมากมาย ทำให้เราได้จินตนาการตามภาพ ภาพทุกภาพของอาจารย์เชื่อมต่อกันด้วยความรู้สึก ผ่านร่างเล็กๆ ด้วยดินสอคร่าวๆ ก่อนที่จะลงสีจริงบนกระดาษ ภาพของอาจารย์ที่มีที่มาที่ไปจากหลากหลายความรู้สึก อาจารย์ใช้เส้น สี และรูปทรง เป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องความรู้สึกในจิตใจ ที่แสดงออกมาผ่านการทำงานอย่างเฉียบพลัน หรือที่เราเรียกว่า ภาพแทนความรู้สึก ความรู้สึกที่ผ่านรูปต่างๆ ตัวแทนสัญลักษณ์ของความรู้สึกนั้นๆ ที่กล่าวมาข้างต้น อาจารย์เล่าผ่านทั้งภาวะเหตุการณ์ ภัยธรรมชาติ รวมทั้งสถานการณ์ปัจจุบัน อดีต อาทิเช่น เรื่องของบ้านเมือง ภัยธรรมชาติ การเมือง หรือแม้กระทั่งภาคใต้ การแบ่งแยกดินแดน ก็ล้วนเป็นสิ่งที่เราเห็นผ่านงานของอาจารย์ ภาพต่างๆ เชื่อมโยงจากภาพแรกไปอีกภาพหนึ่ง ภาพผลงานของอาจารย์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การลงสีเพื่อการวาดลงไปเป็นเส้น แต่เป็นเส้นที่รู้รูปทรงที่ผ่านกระบวนการคิดมาแล้วทั้งสิ้น ผ่านความรู้สึกที่สุกงอมจนกลายมาเป็นภาพวาด อาจารย์สมศักดิ์ เชาวธาดาพงศ์ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มไวท์ ซึ่งเป็นการรวมศิลปินที่นำสีน้ำมันมาสร้างผลงานที่แตกต่างจากรูปแบบดั้งเดิม อาทิเช่น อาจารย์วิโชค มุกดามณี อาจารย์สมวงศ์ พันธทรัพย์ ที่ล้วนแล้วแต่มีความคิดริเริ่มที่อยากจะนำสีน้ำมาสร้างภาพจิตรกรรมที่แตกต่างจากการใช้สีน้ำทั่วไป ลักษณะงานของอาจารย์มุ่งเน้นเส้นและสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ประกอบไปด้วยรูปแบบโทนสีหลากหลายที่นำมาใช้ ทำให้กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอาจารย์ สีสันที่สดใสผ่านลายเส้นที่อาจารย์สามารถเล่าเรื่องราวให้เห็นได้ถึงความเศร้าผ่านโทนสีสดใส ทั้งยังเล่าเรื่องราวของความหลากหลายผ่านโทนสีที่หลากหลายความรู้สึกอีกด้วย เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับภาพผลงานของอาจารย์สมศักดิ์ เชาวธาดาพงศ์ ภาพมิติเวลา มีหลายเอกภพและอาจจะแตกต่างกันหรือคล้ายกันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท้องฟ้าที่เราเห็นกับท้องฟ้าอีกเอกภพหนึ่งอาจจะมีสีสันสวยงามชวนน่าพิศวง หรือไม่ก็หม่นหมองจนชวนน่ากลัว บางครั้งสีของท้องฟ้าก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกเราในตอนนั้นๆได้ มิติเวลากำลังเล่าเรื่องราวในแต่ละเวลาใน 24 ชั่วโมง ภาพค่อยๆไล่สีและเฉดอย่างพิถีพิถัน เล่าถึงช่วงเวลาที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าเปรียบสีต่างๆในแต่ละช่องเป็นสีท้องฟ้าที่เราชอบในแต่ละช่วงเวลา เราก็จะมีสีที่เราชอบแค่บางช่องเท่านั้น โทนสีม่วงอมชมพูคงเป็นสีที่เราโปรดปรานที่สุด รองจากท้องฟ้าสีดำสนิท ถ้าเกิดเราเห็นสีพวกนั้นอยู่บนท้องฟ้า เราก็คงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเก็บความทรงจำ เพราะท้องฟ้าสีม่วงอมชมพูเป็นสีที่เราเห็นไม่ค่อยบ่อย เรามักจะเก็บความทรงจำดีๆในส่วนที่เราชอบที่สุด ในแต่ละช่องของภาพบ่งบอกความรู้สึกภายในใจได้ชัดเจน ในหลายความรู้สึกที่ปะปนกัน สีที่เล่าถึงความหม่นหมองไปจนแสดงถึงความรู้สึกสว่างไสว ดั่งเช่นมนุษย์ที่มีความสุขบ้าง ความเศร้าบางครา เราจะค้นพบได้ว่าในแต่ละเฉดสีที่ไล่ตามมีการปาดสีดีเทลเล็กๆในช่องให้เราได้เห็น ราวกับแสดงถึงสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านในแต่ละช่อง แสดงให้เห็นถึงความไม่เพอร์เฟกต์ของรูป ที่ต่างบอกว่าอาจจะไม่มีช่องไหนที่มีสีที่เกลี่ยกันสมบูรณ์ได้ รูป 24 รูป พอนำมารวมกันแล้ว เรารู้สึกถึงการเติมเต็ม อย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้ว่าเรามีสีที่โปรดปราน และจริงๆบางช่องก็ไม่ใช่สีที่เราโปรดปรานสักเท่าไหร่ เมื่อมันแฝงไปด้วยความเศร้า แต่เมื่อ 24 รูปมาอยู่ด้วยกันแล้วนั้น มันก็คือความไม่เพอร์เฟกต์ที่สมบูรณ์แบบในสายตาเรามากๆ ดั่งทฤษฎีที่เคยกล่าวว่ามนุษย์ค้นพบความเศร้ามากกว่าความสุข เพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์มีความสุข มนุษย์ก็มักจะจำช่วงเวลาดีๆนั้นได้เป็นพิเศษ และอยากอยู่ในช่วงเวลานั้นให้นานได้มากที่สุด ต่างจากความเศร้าที่เมื่อเราตกลงไปในความรู้สึกนั้นแล้ว มนุษย์กลับใช้เวลาเยียวยานาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะจดจำความเสียใจได้ แต่จากที่จะไม่รู้สึกเศร้าอีกต่อไป หรือบางครั้งมันอาจจะทำให้เราลืมเลือนตัวตนไป และเสียความเป็นตัวตนของตัวเอง และอีกหนึ่งผลงานที่เราจะพูดถึงไม่ได้เลย ก็คือภาพผลงานไม้หมอนรถไฟ ถ้าเราได้อ่านประวัติศาสตร์สงครามที่ญี่ปุ่นเกณฑ์แรงงานของเชลยศึกมาทำการก่อสร้างทางสายรถไฟ ยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่า ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ เกิดอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนัก สะพานพังลงหรือแม้กระทั่งโรคไข้ป่า ญี่ปุ่นจึงได้มีการเกณฑ์เชลยศึก อาทิเช่น อังกฤษ อเมริกา มาเพิ่มมากกว่า 50,000 คน รวมกับกรรมกรอีก 275,000 คน เชลยศึกผลัดกันทำงานตลอด 24 ชั่วโมง จนสะพานข้ามรถไฟแม่น้ำชั่วคราวเสร็จโดยระยะเวลาประมาณ 3 เดือน แล้วจึงเริ่มสร้างสะพานถาวร 1 หมอนรถไฟ เปรียบเสมือนหนึ่งชีวิตที่เราต้องเสียไป ภาพภาพนี้เล่าโดยใช้เทคนิคสีน้ำมัน ที่ไม่ได้มีโครงสร้างที่ซับซ้อน พื้นที่สีดำที่ว่างเปล่ากำลังถูกแทนที่ด้วยสีสัน แต่สามารถทำให้เราเห็นแล้วมองว่าภาพที่สีถูกปาดนั้นคือชีวิตของมนุษย์หนึ่งคนที่เรากำลังสูญเสียไปจากการสร้างรถไฟครั้งนั้น สีที่ปาดเป็นอย่างเช่นความยากลำบาก ความทุกข์ทนทรมานของเชลยศึกที่สร้างสะพานด้วยความลำบาก ถ้าเรามองผิวเผิน เราจะค้นพบแค่เส้นสีฟ้า เส้นสีแดง ที่ปาดลงบนพื้นที่สีดำ แต่ในรายละเอียดเส้นและสีนั้นๆ ก็แฝงไปด้วยสีอื่นๆที่ทับซ้อนเข้ามาอีก การปาดสีด้วยเทคนิคซ้อนทับไม่ได้สร้างความเสมอหรือความเรียบ ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความยากลำบาก ตัวแทนแห่งความเจ็บปวดที่ผ่านเส้นและสีแบบนั้น ภาพสีน้ำมันไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรที่เป็นรูปธรรมมากนัก แต่การปาดสีมันแสดงให้เห็นถึงรูปธรรมได้อย่างชัดเจน ผ่านแปรงพู่กันที่ค่อยๆเล่าเรื่อง การสร้างสะพานในครั้งนั้นทำให้เกิดการล้มตายมากมาย จากการยืนในน้ำเป็นเวลานานๆ ขาดแคลนอาหาร และได้รับการปฏิบัติอย่างป่าเถื่อนจากผู้คุมเชลยศึก ทำให้คนเจ็บปวดล้มตายเป็นจำนวนมาก และสะพานก็ยังถูกพันธมิตรโจมตีอยู่หลายครั้ง ทำให้ต้องสูญเสียชีวิตมนุษย์ไปกว่า 21,300 คน จนเป็นที่มาที่เราเรียกว่า รถไฟสายมรณะ แต่ตอนนี้ได้มีการรื้อถอนบางส่วนออกไป ปัจจุบันได้มีการเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ถึงกระนั้นแล้วก็อย่าลืมว่าเราได้สูญเสียมากมายแค่ไหน หวังว่าเนื้อหาและสาระใน EP นี้จะให้ประโยชน์แก่ผู้ชมที่สนใจไม่มากก็น้อย แล้วถ้าใครสนใจรายการสาระศิลป์สามารถกดติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube GREAT STARS Official และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ